เมื่อช่วง4 ทุ่มเมื่อคืนนี้ได้เกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกับรถเก๋งที่บริเวณสี่แยกบ้านกลางหมู่ 10 ตำบลทุ่งตำเสา อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา หลังจากที่ไปตรวจสอบพร้อมด้วยหน่วยกู้ชีพทุ่งตำเสา และหน่วยกู้ภัยมูลที่มิตรภาพสามัคคีหาดใหญ่ พบว่ามีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายในที่เกิดเหตุคือนายเฉลิมชัย พุทธแดงอายุ 21 ปี ซึ่งเป็นคนขับรถจักรยานยนต์ ส่วนรถจักรยานยนต์ล้มอยู่อีกฝั่งของถนนได้รับความเสียหายนอกจากนี้ยังพบรถเก๋งจอดอยู่ห่างออกไปราว 100 เมตร สภาพประตูคนขับและแก้มหน้าบุบพังเสียหายและกระจกหน้าแตก ส่วนคนขับยังอยู่ในที่เกิดเหตุ จากการสอบสวนทราบว่าขณะเกิดเหตุรถเก๋งขับมาจากตัวเมืองหาดใหญ่กำลังมุ่งหน้ากลับบ้านที่ตำบลทุ่งตำเสาและได้ถูกรถจักรยานยนต์คันนี้ที่ขับออกมาจากริมถนนทางเข้านิคมอุตสาหกรรมภาคใต้และชนรถเก๋งอย่างแรงทำให้คนขับรถจักรยานยนต์เสียชีวิตคาที่สำหรับบริเวณสี่แยกแห่งนี้ไม่มีสัญญาณไฟจราจรหรือไม่มีไฟเตือนและมักจะเกิดอุบัติเหตุรถชนกันบ่อยมากมีทั้งเสียชีวิตและบาดเจ็บและชาวบ้านในพื้นที่เรียกร้องให้ติดตั้งไฟสัญญาณจราจรเพื่อความสะดวกในการสัญจรและลดอุบัติเหตุทีมงานตพและแต่สงขลาเราขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยครับ เมื่อช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมาได้เกิดอุบัติเหตุรถบรรทุก6ล้อขนส่งไปรษณีย์ของบริษัทไปรษณีย์ไทยชนท้ายรถบรรทุกพ่วงเหตุเกิดบนถนนสายเอเชียพื้นที่บ้านควนสายทองหมู่ 9 ตำบลท่าช้าง อำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาฝั่งขาเข้าอำเภอรัตภูมิทำให้ผู้ที่ขับขี่รถไปรษณีย์ถูกอัดก๊อปปี้ติดอยู่ในรถบาดเจ็บ2คนคือนายหัสนัยเนื้อนาคคนขับได้รับบาดเจ็บที่ขาขวาและนายสมเจตปรุโปบาดเจ็บเล็กน้อยหน่วยกู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลบางกล่ำและโรงพยาบาลหาดใหญ่ทั้งสองคนเป็นพนักงานของบริษัทไปรษณีย์ไทยส่วนคนขับรถพ่วงปลอดภัยจากการสอบสวนทราบว่าขณะเกิดเหตุรถบรรทุกพ่วงวิ่งอยู่เลนซ้ายกำลังบรรทุกทรายจากอำเภอเทพาไปส่งที่จังหวัดพัทลุงและถูกรถไปรษณีย์ที่วิ่งตามหลังมาพุ่งชนท้ายอย่างจังโดยไม่ทราบสาเหตุหลังเกิดเหตุตำรวจสภ.บางกล่ำจะสอบสวนคู่กรณีทั้งสองฝ่ายอีกครั้งนี่คือภาพอุบัติเหตุที่ทีมงานตพและแต่สงขลาเอามาให้ได้ติดตามกันครับ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเวลานะครับขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับโดยเฉพาะในช่วงกลางคืน
สวัสดีครับ